ไอ้ยะ เว้อหมดนวด มาป่าคนลงมา มาป่าคนเว้อ ร้อยมาร้านนี้กูเลย เฮ้มานี่คนมานี่คน แม่แค่ไปถึงนั้น วิทย์ไม่ตันเจ็ดลงแล้ว ทีนี้ก็อยู่มันว่ามันมก จ้าจ้าจริงเออได้ปลาเล่มาม กูไม่จ้านี่ครัน จีบลุยกูว่าว่า ก็เจอเลยไหม น้องสาว
สวัสดีค่ะ
มาจากน้อย
น้องมาจากพม่า
อ๋อ
มาก่อนนะหรือละน้อยแล้วก็ย้ายมาอยู่โซล่า น้าไปขอพม่าจ้ะ
โอ้นี่ประมาณนะ แกได้ติงได้ไปบ้านยา ยาน้อยยาป่าเม็ดกูต้องใต้วงเพราะ เปรตโย เออ น้องจ้า
ค่ะ
ต้นรับป่านะ
ค่ะ ป๋ากี่ข้าวมาเลยอะคะ
ไม่กินตีครับ
แล้วป๋าหีมะ
อะไรก็ว่า
ป๋ายังไม่กินข้าวป๋าไม่หีเหรอ
ไอ้ร้อยเนาะ มันว่ามึงหิวไม่หิว เออไม่หิวเนาะ
ไม่หีนะ ทำไมไม่หีอ่ะ แต่หนูคิดว่าป๋าหน้าหีนะ
พอกูจัดตายโห้งตันแล้ว มาว่ากูจอย ว่ามึงน่าจะหิว อร่อยเลย
กี่ข้าวมา
ไม่ไม่กิน
มาหีแน่นะ ถ้าหีล่ะ
ไม่หิวนี่
หีข้าวไหม
ไม่หิว
หีนะ
ไอ้เรื่องนู้นว่านานา
หีนะมะ
น้ำไตอะไรครับ มันไม่หิวน้ำก็ไม่หิวข้าวก็ไม่หิว
มาไปลามาหีนะ
ครับ นี่น้องเป็นปลาหมา
พม่า
โอ้ร้อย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  ทำไรอยู่เมืองไทย
น้ามาเป็นนาเลีย เลียหนาซื้อ โคตรไทยเขาเลียเก๋นะ
มันลิ้นยาวนะครับ ว่าเรียนเนี่ยคนไทยเรียนเก่ง
หนูเลียไม่เก๋เลยคนไทยเลียเก๋เก่ง
ยับจบเรากูจะมัน เนี่ยจริงเลย เอาแต่เดี๋ยวไม่ได้ไปบ้ากับมัน เออ อบได้มาน้อง
อ๋อได้ค่ะ
อบได้
ค่ะ
คิดที่ต่อด้วยเลย
คือถ้าคาร่าอย่าเดียวนี่สาร้อย
ไอ้ร้อนนู่นเลย มันหวานตาข้างล่างอย่างเดียวสามร้อย โอ้แบ่งก้อยนะ แอมจับตอนมันกี่ปลาเลยเถอะ แบ่งก้อยกัน
คือถ้าคาร่าอย่าเดียวนี่สามร้อย ดูโนด้วยจ่าโนด้วยหกร้อย
ไอ้ร้อยหน่อยมันว่าจะดูดนมด้วยจับนมด้วยหกร้อย เฮ้ยยะ
เอามาเอาเท่าไหร่ เอาหกร้อยมาดูโนด้วยจ่าโนด้วย แต่ถ้าสามร้อยจ่าโนได้ค่ะอ่าจ่าโนไม่ได้ ดูโนมาได้สามร้อยได้แต่คาร่าอย่าเดียว
เฮ้ยยะ กุมโต แต่ว่าจ้ำรอยมันว่าได้แต่ข้างหลังอย่างเดียวนะ ทำพลื้อแล้วกู ก็มึงไงมันนอนบนแกลพอเบอร์ก้อยนะ ตึงมึงยืนแม่ม โยมเกไว้บอกตรงเลยกู ได้ด้วยจริงมัน น้อง
ฮะ
รถติดได้ไหม ต่อจินการีก็เลย รถได้มาเนาะ
ลงมาได้ หกร้อยนี่ดูได้สองข้างนะ จ่าโนด้วยโดโนด้วยขโมยคาร่าหกร้อย ถ้าคาร่าอย่าเดียวสามร้อย
แต่ว่า ปียังอยู่ที่ร้อยอาทิตย์ นะ ที่ร้อยอาทิตย์ได้นะ
สี่ร้อยสี่ก็ได้แต่ว่าดูโนได้ค่าเดียวจ่าโนได้ค่าเดียวนะ
โอ้ แล้วมือกลางนัว
เรามาเอาไว้
เรามาที่หม้อว่ามาติดร่างมาแล้วกู เปรกเปรกครับ
อามาบอกมาแล้วหกร้อยหรือสามร้อยหรือสี่ร้อยห้าสิบ
ฮิลูลูไม่ โป่งล่างนี่นะ กลางล่างนี่นี่
เอาไหมสี่ร้อยห้าสิบหรือหกร้อย
น้อย มันว่าตากลางหลังอย่างเดียวจ้ำรอย ตึงเราอุ่นกันออกมา มึงจ้ำรอยกูจ้ำรอยกูเอาปลาหลังมึงเอาปลาเบิ้ล แม่เราหนังล่างกระบากูไม่ปรีด มันหนังหน้าเปื่อยแอกี่จ้อ ไม่เอาแล้วกูเหลืองอุ่นกับเปื่อนนี่ไม่เอาแล้ว ครับอันนี้แล้วนะจอยให้กูยืมร้อยอาทิตย์ มันไม่ต้องเสียมัดมือกูอยู่นะ ให้กูยืมร้อยอาทิตย์นะ คอยไว้ต่อไรติ้นนะเจง ไอ้นี่กูอย่าปล้ำเลย แค่เปื่อนกุ้งคิดด้วยไม่ได้เถอะกรานกู ให้กูร้อยอาทิตย์ไม่ให้จอยกูมีอยู่หกร้อยพอดี ให้มึงเสร็จละห้าสิกูเหลือสี่ละห้าสิ ถ้าเจอแบบนี้อีกมาว่ากะลาสามร้อยกะโบสามร้อย กูเหลือสี่ละห้าสิกูได้ดูนกคาเดียวจะนกคาเดียว ไม่เอาอ่ะกูจะเอาจอกข้าตะโบตาล่าโหลอย ต้องตายโห แต่มาโยโย่กูโย มึงเอาไปได้เจออาชีพกระดูกคาเดียวจากคาเดียว แม่มตาโตกลางอันว่าหนุ่มบอดแล้วแล้วได้เปรียงกู เออ ไอ้ยะ ลดก็ไม่ได้ด้วย จริง
อามาแล้วนะดิ อาสี่ร้อยห้าสี่หรือเอาสามร้อย หรือหกร้อยบอกมา
เอาเอากู นั่นนั่นกันนั่นนั่นแล้วไปน้องไป
มามามาเล่นๆหน่อยนะ
มือข้างนู้ควักกูไว้ตา ร้อยสี่ร้อยห้าสิดูค่าเดียวจากค่าเดียวนะ เออกูต้องอ้ามามทุกคน จ้าจ้าได้ปลาได้มามเป็นแคบไอ้จริง คนเราเขากล่าวดังเดียวนักร้องดังๆออกหลังพี่ เอกใจอย่างออกหลังเลย ถูกจริงถูกยังคนดังๆก็ไหวหลังๆกูว่าทุกคน ไอ้ยา อันเวอร์เอ็ดเป็นแล้วล่ะ ไล่มันไม่นอนแล้ว ไอ้ยา โรตีเต่าได้แล้วก็ อีเจ้านี้ตะว่าสาร้อยแพ้ สอร้อยก็แพ้ เราห้าสี่ยังแพ้เลย รู้กี่บาท น้องเจ้า
สวัสดีค่ะ
หม้อนวดว่าเจ้าเปรี้ยววัดนุ่นน่ะนี่ ไอ้ยะ ดีใจอย่าออกมาแต่เบนั้นวะนี่
เอาไหมคะ
ไอ้ยะ ชื่อไรไอ้น้อง
ชื่อเอสค่ะ
น้องเอ็ดนำคุณไร
ไอวี
มันเอ็ดจริงอ่ะ ไอ้ยะ
พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อประจุมเพลิงเนาะ กูเป้าแต่เด็กไม่ตันไตนะ ไอ้ไรแกมาพบ
เอานะคะ
ที่เจ้าเดยไอ้น้อง
ยี่สิบค่ะ
ฮันว่าหยิกแจกแล้วล่ะ ไอ้ยะ ไอ้นี่
เอานะคะ หนูจะหาเงินซื้อโลงตั้งไว้ หนูไม่มีเงินซื้อโลงค่ะ
ไก่อดไปแล้วกู ไอ้ยะ
เอานะคะ
ไอ้ยะ ใส่ตุ้งแปดจันก็ไม่ชอบกู
สองทียี่สิบก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องหลดแหลกแจกแต้มก็ไม่เอา สมนาคุณลาก็ไม่เอา ไอ้ยะ อืมหมดหมดแล้วเคย
เอานะคะ
ไปได้ต้องไปตายห้องเลย ปีโลกอย่างแหลกๆไป ไว้โลกไปหน้าเนาะ
เอานะ
ไม่เอาไปถ้าไปปนปนไปตายเดี๋ยวมายาไป ไปตายตาอุเต้ไปนะ ไปนะ
โหดร้ายจริงๆ ทำไมถึงยิงพยอ เจอกับน้องไม่พูดจา พี่สัญจร ร่อนเร่มา น้องยัง อุตส่าห์ ให้ค้างแรม
ไปเติด บังอ่อน พี่ไงไม้ตอนตำลง เวลา ตายโอง กิ้วโกงตำลงคนดีไปตะนองไปตะนองเนื้อทองคนดี ไว้ชาติหน้าอย่าเถิดน้องคนดี ชาตินี้บุญไม่พอพี่จะขอลา เอานะคะเอานะคะ ไม่เอา ไม่เอาอย่าปลาเปลว เอานะ
ไปไรเปรตไป ไปนะ ใจร้าย
ตายแล้วจะมาหลอก ไม่ใช่มาจำเวรกับกูนะ